วันนี้นะครับ หลังจากได้ทำเมนูนะครับ ต้มนะครับ ต้มเมล็ดขนุนนะครับ ก็เป็นเมล็ดขนุนเนี่ยที่มัน มาจากขนุนที่มันสุกแล้วแหละ เราได้เนื้อไปแล้วเราก็ได้เมล็ดมานะครับ ที่แรกต้มก่อน มันกินไม่หมดนะครับ ทีนี้มาคั่วนะครับคั่วไปแล้ว ก็จะกินแบบนี้นะครับหอมๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ มาอีกขั้นตอนหนึ่งครับ หลังจากที่เรากินได้หมด อยากจะเปลี่ยนเมนู แกะนะครับ แกะนะครับ แกะด้านนอกออกไปนะครับ มาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปทอด แป้งทอดกรอบนะครับ ชุบแป้งนะครับ ชุบแป้งทอดกรอบ อันนี้ก็ แล้วแต่เราใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมชอบรสเผ็ดนะครับ ก็จะใช้รสดีนะครับ รสดีทอดนะครับ ทอดก็จะมีความกรอบนะครับ นี่ก็ ซื้อทั่วไปครับตัวนี้ รสดีนะครับ แป้งชุบทอด ปรุงสำเร็จนะครับรส ว่าอะไรรส เผ็ด รสเผ็ดร้อนนะครับ เนี่ย เราก็จะชุบนี่ ทอดนะครับ ใครไม่เคยลองนะครับ ลองไปทำดูนะครับ รสชาติด้านใน ผมลองคิดดูละ ทีแรกก็มันเหมือนกับ มันกินไปกินมา มันคล้ายๆกับมันทอดนะครับ ชิมไปชิมมาเหมือนมันทอด มันจะมีความ นุ่มนวลมันๆนะบอกไม่ถูก ใครอยากจะลองก็ลองไปหาดูนะครับ เนี่ยเวลาเราแกะขนุนที่มันเป็นยวงๆแล้วเนี่ย ได้เนื้อไปแล้วแล้วได้เมล็ด เอาไปต้มกินก่อนนะครับ ต้มปุ๊บกินไม่หมดก็เอาไปคั่วนะครับพอคั่วปุ๊บ กินได้หมดแกะเปลือกนะครับ แกะเปลือกด้านนอกออกเนี่ย พอมันมีเยอะเกินไปนะครับพอแกะปุ๊บเหลือด้านในเนี่ย อันนี้เป็นใยๆไม่เป็นไรนะครับ ใครขยันเอาออกหมดก็ได้ แต่ถ้าไม่เอาออกหมดก็ไม่เป็นไรมันกินได้นะครับมันเป็นแค่เยื่อๆด้านในอีกนะครับ แล้วก็ไปชุบแป้งทอดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ